สวัสดีครับพบกับรายการสถานีคลายทุกข์ครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะครับกับผมสุชาติศิริประภากรนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องโครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิครับ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันเดี๋ยวพบกับสารคดีสั้นก่อนนะครับจากทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับและช่วงหน้าพบกันครับ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กับการดำเนินงานที่สำคัญตามกรอบ 7 กลุ่มภารกิจ ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาล กลุ่มภารกิจงานที่ 1 งานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กลุ่มภารกิจงานที่ 2 งานอำนวยความเป็นธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ กลุ่มภารกิจงานที่ 3 งานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน กลุ่มภารกิจงานที่ 4 งานด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม กลุ่มภารกิจงานที่ 5 งานพัฒนาตามศักยภาพพื้นที่และคุณภาพชีวิตประชาชน กลุ่มภารกิจงานที่ 6 งานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐและขับเคลื่อนนโยบาย กลุ่มภารกิจงานที่ 7 งานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี
นะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการสถานีคลายทุกข์นะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมินะครับซึ่งอาจจะยังสงสัยนะครับว่าโครงการบัณฑิตอาสาเนี่ยทำหน้าที่อะไรบทบาทแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการส่วนกิจการงานบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมินะครับท่านน้ำทิพย์จันทรสกุลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ท่านผอ.มาเองนะครับก็อยากจะสอบถามเลยครับว่า โครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเนี่ย ที่มาที่ไปนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยมายังไงครับท่านผอ.
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
โครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเนี่ยนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาเลยก็คือโครงการบัณฑิตอาสาสมัครพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้ยั่งยืนและแก้ไขปัญหาการว่างงานนะคะ
ครับผม
ซึ่งโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2552 นะคะค่ะ
52 ครับ
โดยมีเป้าหมายที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะ
ครับ
โดยการจ้างงานคนในพื้นที่
ครับ
ซึ่งสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาแล้วก็ว่างงานซึ่งอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
ได้ทำงานช่วยเหลือประชาชนร่วมกับทางราชการนะคะ
ครับ
แล้วก็ในการเข้าไปบริการพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนาศักยภาพบัณฑิตให้เป็นผู้นำรุ่นใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็เสริมทักษะในการประกอบอาชีพ แล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้ยั่งยืน
ครับ ครับ
เพื่อตัวบัณฑิตเองนะคะแล้วก็
ครับผม
นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปเผยแพร่ให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบนะคะ
ครับผม
สำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะ ก็คือเพื่อให้บัณฑิตเนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นสอบต.ส่วนหน้า
ครับ
นะคะ เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่
ครับ
นะคะแล้วก็เพื่อให้ภาครัฐเนี่ยได้มีฐานข้อมูลสำหรับใช้ประโยชน์ในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ครับผม
แล้วก็วัตถุประสงค์ประการที่2ก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวบัณฑิตอาสาเองนะคะ
ครับ
ให้เป็นผู้นำรุ่นใหม่ก็คือเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มีจิตอาสาในการทำงานเพื่อมาตุภูมินะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็สำนึกรักบ้านเกิด
ครับ
แล้วเราก็จะเสริมทักษะในเรื่องของการประกอบอาชีพแล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจ ชุมชนให้ยั่งยืนนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ประการสำคัญก็คือเพื่อให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาของสบต.แล้วก็หน่วยงาน ต่างๆที่ดำเนินการอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลนะคะ
ครับผม
เป็นการเตรียมความพร้อมของปัญญาชนบัณฑิตอาสาเพื่อสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็วัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งนะคะเป็นประการที่สำคัญเช่นเดียวกันก็คือเพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงานแล้วก็เสริมสร้างขวัญกำลังใจกับอาสาสมัครที่ทำงานอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
ครับ ครับผมบัณฑิตอาสานี่หมายถึงว่าเป็นคนในพื้นที่ทั้งหมดเลยไหมครับ
ถูกต้องค่ะเป็นคนในพื้นที่ต้องอยู่ในเป็นถิ่นมาตุภูมิของตัวเอง
ยะลาปัตตานีนราธิวาส แล้วก็4อำเภอสงขลา
จังหวัดสตูลด้วยค่ะ
สตูลด้วยรวมหมดนี่มีกี่คนครับ
ค่ะ ทั้งหมด 2,249 หมู่บ้าน
2,249 หมู่บ้านตั้งแต่ปี52นะครับ
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
มาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยการดำเนินงานที่เด่นๆมาอยากจะนำเสนอในส่วนของบัณฑิตอาสาที่เด่นๆเลยนะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมที่ได้รับมอบหมายเนี่ยนะคะเมื่อ
ครับผม
สองปีติดต่อกันเนี่ยนะคะ
ครับผม
จากท่านเลขาธิการนะคะก็คือกิจกรรมคลายทุกข์ที่ต้นทางนะคะคลายทุกข์ที่ต้นทางนะคะอันนี้เราก็ร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
คลายทุกข์ที่ต้นทางครับผม ครับ
จัดกิจกรรมคลายทุกข์ที่ต้นทางนะคะ
ครับ
โดยการ คลายทุกข์นี่เหมือนกับเป็นคลายความเดือดร้อนของประชาชนนะคะต้นทางก็คือที่หมู่บ้านนะคะ
ครับผม หมายถึงว่าให้จบเลย
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
บัณฑิตอาสาเนี่ยก็จะเป็นตัวประสานนะคะประสานถ้าสมมุติว่าทุกนั้นบัณฑิตอาสาสามารถช่วยเหลือดูแลได้ก็
ครับ ครับ
บรรเทาไปนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันหนักหนาก็เป็นตัวประสานให้กับอำเภอจังหวัดหรือว่าสบต.ได้ทราบ
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะได้ลงไปช่วยให้ชาวบ้านได้พ้นทุกข์ค่ะ
ครับผมอยากถามเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าการคัดสรร มีขั้นตอนยังไงครับท่านผอ.
ค่ะ การคัดสรรบัณฑิตอาสาเนี่ยนะคะคือจริงๆโครงการของเราเนี่ยก็ได้
ครับ
ดำเนินการมาหลายปีมากนะคะ
ครับผม
ทีนี้การคัดสรรเนี่ยเราก็จะมี2 แบบนะคะแบบเดิมแบบแรกเนี่ยก็คือเป็นการจ้างงานต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะคะการจ้างงานต่อเนื่องนี่ก็หมายความว่า บัณฑิตอาสาที่ปฏิบัติหน้าที่ในปีนั้นเนี่ยจนถึงวันที่30กันยายนของทุกปีเนี่ยนะคะ
ครับผม
ก็เราก็จะให้อำเภอเนี่ยได้พิจารณาผลการดำเนินงานของเขานะคะแล้วก็
ครับผม
ถ้าผ่านการพิจารณาผลงาน 60% นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะร่วมโครงการกับเรานะคะ
ครับผม
ก็ไปยื่นใบสมัครได้ที่อำเภอนะคะ
ครับผม
แล้วก็เขาก็จะต้องมีผลงานในปีที่ผ่านมานะคะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นการจ้างงานต่อเนื่อง แต่ถ้าสมมุติว่าหมู่บ้านไหนเนี่ยไม่มีบัณฑิตอาสาปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ ครับ
นะคะ หรือว่าบัณฑิตอาสาคนเดิมเนี่ยไม่มีความประสงค์ที่จะมาสมัครใหม่ใน
ลาออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ปีหน้า ค่ะลาออกนะคะแต่ว่าผลการประเมินผ่านเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่มีความประสงค์
ครับผม ครับ
เราก็จะเปิดรับสมัครใหม่นะคะ
ครับ
ทีนี้ในการรับสมัครใหม่เนี่ยเราก็มีหลักเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์แนวทางนะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือ1จะต้องมีอายุไม่เกิน35ปีนะคะ
ครับ ครับ
2จะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่น้อยกว่า6เดือน
ครับผม
แล้วก็จบปริญญาตรีนะคะค่ะก็จะเข้ามาสู่ระบบของการพิจารณาคัดสรรบัณฑิตอาสาค่ะ
ครับผม สงสัยนิดนึงครับท่านผอ.ถ้าหากว่า ในหมู่บ้านนั้นไม่มีคนจบปริญญาตรีอะครับผม
เราก็จะให้เขาแจ้งมาให้เราทราบก่อนนะคะแล้วก็เราจะได้พิจารณาว่าเราจะทำยังไงนะคะค่ะ
ครับ อ๋อครับผมบทบาทหลักๆเลยนะครับของบัณฑิตอาสาเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการทำ อะไรบ้างครับ
ค่ะ สำหรับงานของบัณฑิตอาสานะคะ
ครับผม
การดำเนินงานของบัณฑิตอาสาเนี่ยก็เป็นไปตามแผนปฏิบัติการการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ครับ
ในภารกิจงานพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ
ครับผม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างปกติสุขเพราะลักษณะงานของบัณฑิตอาสาเนี่ยก็จะมีลักษณะงานเดิมนะคะที่มอบหมายไว้นะคะ3ส่วนด้วยกันนะคะ
ครับ ครับผม
ส่วนที่1ก็คือ บัณฑิตอาสาเนี่ยจะเป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์งานพัฒนาของสอบต.ในพื้นที่หมู่บ้านตำบล
ขับเคลื่อนนี่หมายถึงว่าไปประชาสัมพันธ์แล้วว่ายังไงครับ
ไป ร่วมตรวจสอบติดตามร่วมตรวจสอบติดตามแล้วก็
ประสานงาน ครับผม
ดูความก้าวหน้าของการดำเนินงานในโครงการกิจกรรมนะคะทั้งของสบตเองแล้วก็ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคณะกรรมการผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนงานพัฒนาของหมู่บ้านตำบลด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็จะไปปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลของหมู่บ้านตำบลนะคะ
ครับผม
ตามที่สบตกำหนด
ครับ
เพื่อที่จะได้ใช้ใน การบริหารจัดการงานของสบตนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นข้อมูลสนับสนุนการพัฒนาตามอำนาจหน้าที่ของสอบตด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ตลอดจนการรวบรวมปัญหาข้อเสนอนะคะ ของประชาชนในพื้นที่เพื่อเสนอให้สบตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับผม
ได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยนะคะในภารกิจเดิมที่ได้มอบหมายกันไว้นะคะก็คือปฏิบัติงานสนับสนุนภารกิจของสบต
ครับ
เช่นงานสื่อสารทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ระหว่างสบตกับหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ในรูปแบบของผู้สื่อข่าวยุติธรรมชุมชน
ครับ
โฆษกชาวบ้านนะคะแล้วก็เป็นงานประสานการช่วยเหลือด้านการคุ้มครอง
ครับ ครับผม
สิทธิเสรีภาพการอำนวยความเป็นธรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะแล้วก็การประสานการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบแล้วก็เป็นทูตสันติภาพประจำหมู่บ้านนะคะอันนี้เป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายเดิมไว้นะคะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม หลากหลายนะครับท่าน
ค่ะเยอะมากเลยนะคะแล้วทีนี้บทบาทหน้าที่ของบัณฑิตอาสาเองเนี่ยนะคะบัณฑิตอาสาเองเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ถึง11
ครับผม
ข้อ
11 ข้อเลยนะ
นะคะ11 ข้อนะคะ11 ข้อก็คือเป็นบุคลากรของสบตนะคะที่ปฏิบัติงานในพื้นที่หมู่บ้าน
ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็ประสานการช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิเสรีภาพอำนวยความเป็นธรรมนะคะแล้วก็ประสานการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นผู้ประสานนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็จัดเก็บข้อมูลหมู่บ้านตำบลนะคะ
ครับ
ทำหน้าที่เป็นทูตสันติภาพประจำหมู่บ้านเพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจและเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนแล้วก็ประชาชนกับประชาชนนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ประสานพัฒนาอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้ประชาชน
ครับผม ครับผม ครับ
รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ ของผู้ด้อยโอกาสนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการหมู่บ้านเหมือนกับที่ได้นำเรียนมาสักครู่นี้แล้วนะคะแล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่นะคะสนับสนุนการจัดการศึกษาในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่สบตในการเป็นศูนย์ประสานการปฏิบัติงานในหมู่บ้านแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่เป็นภารกิจมากก็คือเป็นหน้าที่อื่นๆตามที่สบตมอบหมาย
ครับผมในแต่ละปีเนี่ยทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามี มีการพัฒนาศักยภาพน้องๆบัณฑิตอาสาไหมครับ
ค่ะอันนี้เราเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพนะคะ
ครับผม
เราก็ ในการทำงานเนี่ยเนื่องจากบัณฑิตอาสาเนี่ย จะมีมากถึง 2,200 กว่าหมู่บ้านนะคะ 2,200 กว่าคน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีขั้นตอนในการทำงานนะคะเพื่อที่จะสามารถประสานการทำงานเนี่ยได้ลงไปได้ทุกหมู่บ้าน
ครับ ครับ
เราก็จัดตั้งเครือข่ายการทำงานของบัณฑิตอาสานะคะ
ครับ
เป็นหลายระดับด้วยกัน ตั้งแต่ระดับตำบลนะคะตำบลเนี่ยเรามีอยู่
ครับ
317 ตำบล เพราะฉะนั้นเราก็มีเครือข่ายบัณฑิตอาสาในระดับตำบลถึง 317 เครือข่าย
ครับ
แล้วก็ในระดับอำเภออีก 44 เครือข่าย ในระดับจังหวัด 5 เครือข่าย แล้วเราก็มีเครือข่ายในการทำงานในระดับจังหวัดชายแดนภาคใต้อีก 1 เครือข่ายนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในการจัดตั้งเครือข่ายแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มีการประชุมจัดประชุมประจำเดือนเครือข่ายในระดับอำเภอ
ครับ
นะคะ 44 อำเภอเนี่ยเราจัดเป็นประจำทุกเดือน
ครับ
เดือนละ 1 ครั้ง เพื่อที่จะ
ครับ
มาประสานเชื่อมโยงกัน แล้วก็รับมอบนโยบายรับมอบงานนะคะ เพื่อที่จะไป
ครับ
ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ในระดับหมู่บ้านนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเราก็ได้จัดพัฒนาศักยภาพบัณฑิตอาสา
ครับ
ในการสร้างทีมงานในการทำงานเป็นทีมนะคะ
ครับผม
เพราะว่า จะมีบางตำบลเนี่ยบัณฑิตอาสาเนี่ยอาจจะไม่ครบทุกหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเราก็เน้นไปในเรื่องของการ
ครับ
สร้างทีมงานนะคะในการทำงานนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้เราก็เชิญอาจารย์ซึ่งท่านเป็นผู้มีความสามารถนะคะมา เป็นวิทยากร
ครับ
เสริมความรู้ให้กับเรานะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นเราก็มีกิจกรรมการคัดเลือกบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิ
ครับ
ดีเด่นสำหรับปี
ครับผม
2558 นะคะ
ครับผม
เราก็จัด กิจกรรมการคัดเลือกเนี่ยในระดับตำบล
ครับ
ทั้ง 317 ตำบล
ครับผม
317 คนเป็น
ครับ
บัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิดีเด่นระดับตำบลนะคะ
ครับ
แล้วก็ในระดับอำเภออีก 44 อำเภอ 44 คน
ครับ
นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาดูงานของบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิดีเด่น
ครับ
เราก็นำบัณฑิตอาสา ดีเด่น แล้วก็ประธานเครือข่ายในระดับอำเภอเนี่ย
ครับ
ไปศึกษาดูงานเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
เรื่องของโครงการพระราชดำรินะคะ
ครับ
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออก
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้ได้บัณฑิตอาสาเนี่ยได้มีศักยภาพ แล้วก็ได้ไปศึกษาดูงาน แล้วก็ได้เห็นโลกภายนอกกว้างมากขึ้นนะคะจะได้นำประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยได้กลับมาทำประโยชน์ให้กับ
ครับผม
ชุมชนในหมู่บ้านของตัวเอง
ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วสบต.เองโดยท่านเลขาธิการสบต.ท่านภานุอุทัยรัตน์เนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็ สนับสนุนบัณฑิตอาสาให้เข้าร่วมกิจกรรมให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ครอบครัวผู้เสียหายและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ก็คือ ให้บัณฑิตอาสาเนี่ยได้มีโอกาสไป ร่วมประกอบพิธีอุมเราะห์นะณ
ครับ
เมืองเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่ง
ครับผม
ปีนี้เราได้ไป7คนนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์ในโครงการเดียวกันอีก 2ท่าน
ครับ ครับ ครับ
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยท่านยังสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาของบัณฑิตอาสานะคะโดยท่านสนับสนุนด้านการศึกษาในระดับปริญญาโท
ครับ ครับผม ครับ
ที่สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือที่นิด้า
ครับ
จำนวน3คนนะคะแล้วก็ในระดับป.บัณฑิตของมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยอีกจำนวน14คน
ครับผม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลที่จะทำให้บัณฑิตอาสาเนี่ยได้มีการพัฒนาตนเองแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็จะได้นำความรู้ความประโยชน์ที่ตัวเองได้รับเนี่ยไปพัฒนาหมู่บ้านอีกต่อหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผมครับสำหรับเรื่องราวน้องๆบัณฑิตอาสาวันนี้นะครับภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เองเราก็มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงหน้าครับจะเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับและช่วงหน้าพบกันครับ
ร้องทุกข์ แจ้งเหตุ ขอความช่วยเหลือ เสนอแนะช่วยบ้านเมือง สายด่วน 1880 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน ทุกเวลา ทุกคำถามมีคำตอบ ศอบต.ของเราทุกคน จริงใจเพื่อบ้านเมือง
นะครับก็มาถึงช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับเขาถามมาว่าโครงการคลายทุกข์ที่ต้นทางเนี่ยในส่วนของบัณฑิตอาสาเนี่ยมาเชื่อมโยงยังไงครับท่านผอ.อยากให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อค่ะเรื่องของกิจกรรมคลายทุกข์ที่ต้นทางเนี่ยนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ท่านเลขาธิการนะคะได้มอบหมายแต่ว่าเราก็ทำกันหลายส่วนนะคะแต่ว่าในส่วนของบัณฑิตอาสาเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
เหมือนกับบัณฑิตอาสาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยเขามีความทุกข์นะคะมีความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับผม
เขาก็จะสามารถไปพบบัณฑิตอาสาเพื่อที่ให้บัณฑิตอาสาเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวประสานนะคะตัวประสาน
ครับ ครับผม ครับผม
ในการแก้ไขปัญหาให้นะคะ
ครับผม
บางเรื่องที่บัณฑิตอาสา สามารถ ทำได้นะคะบัณฑิตอาสาก็อาจจะทำให้เลยได้นะคะ
ครับ ครับผม
ช่วยคลายทุกข์ให้ได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องที่เกินกำลังของบัณฑิตอาสาหรือไป
ครับผม ครับ ครับ
เกี่ยวข้องกับส่วนงานไหนบัณฑิตอาสาก็จะเป็นตัวประสาน
ครับ
นำเรื่องเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ครับผม
ไป ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับ
ครับผม
ชาวบ้านให้คลายทุกข์อะค่ะให้คลายทุกข์นะคะ
ครับผม เอ๊ะได้ข่าวว่ามีเป็นครูด้วยใช่ไหมครับท่านผอครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยท่านเลขาธิการสบต.ท่านพนุไทยรัฐท่านก็ได้มอบนโยบายให้บัณฑิตอาสาเป็นครูหมู่บ้านนะคะเป็นครูหมู่บ้านก็คือ
ครับผม ครับ อืม
ท่านก็ มีเป้าหมาย
ครับ
อยากจะให้บัณฑิตอาสาเนี่ย สอนภาษาไทย
ครับ
สอนภาษาไทยกับเด็กนะคะ
ครับ
โดยเน้นการพูดไทยชัดเขียนไทยถูกนะคะกับเด็กที่ด้อยโอกาสในหมู่บ้านในช่วงชั้นปีที่1 ระหว่างป.1
ครับ
ถึงป.3 กับช่วงชั้นปีที่2ป.4
ครับผม
ถึงป.6 นะคะทั้ง
ครับ
2,249 หมู่บ้านนะคะ
ครับผม
โดย ให้ดำเนินการไป ในช่วงเดือนเมษาจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งปรากฏว่า ในระหว่างดำเนินการเนี่ย เด็กๆเนี่ยนะคะมันเป็นอยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะเด็กๆเขาก็สนใจมากทีแรกเรากำหนดไว้ว่าเอาหมู่บ้านละ5คนนะคะแต่ว่าบัณฑิตอาสาบางคนเนี่ยก็บอกว่า
ครับ ครับผม ครับ ครับ
โอ้โหบางหมู่บ้านเนี่ยเป็น10เลยนะคะ
ครับ
มาร่วมกิจกรรมกันนะคะเพราะฉะนั้นในกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเด็กที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยถึง
ครับผม
11,082 คนนะคะ
ครับผม
ทั้ง 2,249 หมู่บ้านนะคะซึ่งผลการดำเนินงานเนี่ยจาก
ครับผม
การสอบถามการพูดคุยเนี่ยปรากฏว่าเป็นที่พออกพอใจของผู้ปกครองมากเพราะว่าพอช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กก็ไม่ต้องไป
ครับ ครับผม
เล่นซนให้ผู้ปกครองเป็นห่วง
ไปเที่ยวเตะที่ไหน
ถูกต้องค่ะนะคะ
ครับผมครับผม
ก็มาเรียนหนังสือนะคะ
ครับผม
ก็ได้กินขนมนมเนยบ้างนะคะแล้วก็ได้ความรู้อะไรกลับไปนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นกิจกรรมที่ท่านเลขาธิการท่าน มอบหมายให้กับบัณฑิตอาสาทำในช่วงปีที่แล้วค่ะ
ครับผมครับนอกเหนือจากโครงการคลายทุกข์ที่ต้นทางแล้วนะครับโครงการครูแล้วที่เว้นไว้ข้อสุดท้ายว่าอื่นๆ
อ๋อกิจกรรมนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเราสนับสนุนให้บัณฑิตอาสาเนี่ย จัดตั้งชมรมของตัวเองเพื่อที่จะทำงานที่เกี่ยวกับจิตอาสาให้กับหมู่บ้านนะคะ
ชมรมบัณฑิตอาสา
ชมรมบัณฑิตอาสา
ครับผม
วันนี้แทบทุกอำเภอจะมีชมรมบัณฑิตอาสาของอำเภอนะคะเพื่อที่จะทำกิจกรรมที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านด้วยจิตอาสานะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ไม่มีงบประมาณสนับสนุนแต่ว่าจะทำด้วยจิตอาสาบัณฑิตอาสาเนี่ยนะคะก็เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับผม
จิตอาสา
ครับ
ผู้กล้าพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ครับ ครับผม ครับในปี59นี้จะมีต่อไหมครับโครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเนี่ย
อ๋อแน่นอนค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราได้แจ้งไปที่อำเภอเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มีการคัดเลือกบัณฑิตอาสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็จะดำเนินการตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2558
ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับน้องๆ บัณฑิตอาสานะครับหรือว่าโครงการบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมินะครับที่มาที่ไปนะครับบทบาทหน้าที่นะครับตลอดจนการพัฒนาศักยภาพต่างๆนะครับที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เราได้พัฒนานะครับเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.น้ำทิพย์จันทรสกุลนะครับผู้อำนวยการส่วนกิจการงานบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิสำนักประสานนโยบายจิตวิทยาสบตด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับหากท่านใดนะครับมีปัญหาที่จะให้เราคลายทุกข์นะครับก็สามารถส่งคำถามของท่านนะครับมายังสำนักสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์สบตนะครับหรือว่าอาจจะโทรมาที่1880ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ผอ.แล้วก็ทีมงานรายการสถานีคลายทุกข์ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางสอบต.ในรายการ เลขาธิการสอบต.รายงานประชาชน รับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 10 น.ถึง 10 น.30 น.หลังจากจบรายการแล้วส่งหัวข้อที่ท่านสนใจจากการรับชมรายการ เลขาธิการสอบต.รายงานประชาชน แล้วส่งมาที่พิมพ์ SBPAC เว้นวรรคตามด้วยหัวข้อที่ท่านสนใจ ส่งมาที่หมายเลข 4554500 หรือโทรไปแจ้งได้ที่สายด่วนสอบต. 1880 ฟรีไม่มีค่าบริการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์หลังจากจบรายการ
เวลานี้คนร้ายก่อเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมได้ ชาวบ้านเราพร้อมแจ้งตำรวจทหารและกำนันผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆกลับมาเยี่ยมเรามากขึ้น ไม่กลัวแล้ว
เมื่อก่อนปิดบ้านและรีบเข้านอน แต่เดี๋ยวนี้ปิดดึกได้แล้ว กล้ามานั่งคุยกันหน้าบ้านเหมือนเดิม เพราะไม่กลัวอะไรแล้ว
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว